มีถ่ายคลิปด้วย
สวยจังอะไรนะ ทำไมปกติ ปากเป็นอะไรอะครับ
เฮ้ย
เท่เหมือนพระเอกเนี่ยสอนพี่ปูยิงปืนหน่อยดิ ได้ปะยิงเท่ๆเหมือนพระเอกเนี่ยยิงเป็นไหมพี่ปูยิงเป็นไหม ฮะยิงหน้าแหก ดูทรงแล้ว
เขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นอะไรก็ไม่รู้